สวัสดีเจอกันวันนี้ก็เจียวไข่อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะเจียวไข่ใส่ผักต่างๆนะคะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมดวันนี้ 5 ฟองค่ะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ผักของเราในวันนี้ก็จะมีแครอท มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ รวมทั้งต้นหอมด้วยนะคะ ผักทุกอย่างเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่เวลาทอดเนี่ยเขาจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็สุกโดยทั่วถึงค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของเราในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เราจะใส่ซอสปรุงรส ใส่ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันงาค่ะ โรยพริกไทยอีกสักหน่อยแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะนำลงไปทอดนะคะ อาหารของเราก็อาจจะไม่ได้ทำให้ตื่นเต้นหวือหวาอะไรมากมายนะคะ บ้านเราเป็นครอบครัวธรรมดาง่ายๆค่ะ กับข้าวก็เลยจะแบบเรียบง่ายไปตามสภาพนะคะ คิดซะว่าดูเพลินๆไปก็แล้วกันนะคะ อาจจะมีประโยชน์บ้างหรือว่ามีประโยชน์น้อยสำหรับทุกคนบางคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไข่เจียวของเราในวันนี้ก็ลงทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะทอดทั้งหมดกระทะนะคะ อันนี้จะเป็นการทอดครั้งแรก ทดลองดูค่ะ ได้แผ่นที่ไม่ใหญ่มาก แต่เนื่องจากเราใส่ผักนะ ก็จะมีความชื้นอยู่ในไข่มากมาย เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามกดเขาเพื่อที่จะให้ไข่สุกทั่วถึงกันค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ พอจะสุกดีแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงเพื่อที่จะให้ขอบเขากรอบๆ จากนั้นเราก็จะมาหั่นชิ้นค่ะ จะได้สะดวกเวลากินนะคะ ไข่เจียวผักของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากิน หอมมากๆเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกๆการติดตามและก็การรับชมคลิปค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ